สวัสดีค่ะ นี่นะคะ
ไอ้วิวไปน้ำ
ย่าเอากันกระแทกมาใส่อันนี้หน่อยนี่หนึ่งกล่อง
ย่า บอกไอ้วิวเลย
เออบ่ลังไปนั่ง
นี่ย่าหนึ่งกล่อง
เอากันกระแทก
กันกระแทก
ก็ไปนั่งไปเอ็ดคลิปตาบอกไป
ตึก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  ไป
นั่งตรงนี้ก็แดดแดด
ไม่ต้องลงค่ะ
เอาไป
ตอนนี้เราก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
ไปไหนดาดา
ฮะ
ไปไหนเนี่ย
ก็เอาขึ้นรถนี่เลย
เอาขึ้นรถ
ไปส่งบ้านม่วง
ไปส่งบ้านม่วงเหรอ อ๋อคือเราแพ็คแล้วก็ต้องไปส่งใช่ไหม
แรกแล้วก็หน้าที่ของปุ๊ รับผิดชอบ
แล้วปุ๊บไปกับใคร
ปุ๊ไปกับใครปุ๊
จะให้ปุ๊บไปกับใครอ่ะ ปุ๊บไปกับไม่ดาถูกแล้ว
กูไปกับแม่ดาเลยว่ะ
ไปกับใครก็ได้
โอ้ย
อู้ถ้าร้านสับปะรด มันเปิดซื้อสับปะรดมาฝากเลยแน่
สรุปว่าสับปะรดใครอยู่ในตู้เย็นค่อยอะ สับปะรดค่อยจริงๆเหรอลูกค่อยบอก
ไม่รู้ไม่ได้ดูตู้เย็นเจ้าเลย สับปะรดอะไรอยู่ตรงไหน
อยู่ในฝาตู้เย็นไหม
หมดแล้วเหรอพี่ดา
หมดแล้ว
โอ้ไม่ใช่สับปะรดอาทิตย์ที่แล้วแล้วเหรอ
เหลือกล่องใหญ่ กล่องใหญ่มาก
ไอ้มิวมันก็ของแม่ไงมันวะ
เออตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วมันยังกินได้หรือ
อะไรเหรอ
สับปะรดในตู้เย็น10 วันเลยมั้ง
พี่เสือนับดูดิกี่กล่อง20กล่องหรือเปล่า
10 วันเลยมั้ง
ยังไม่หมดบ่
นับดูสิ
โอ้ยคู่หูเราเกือบแล้ว
4 6 8 10 12
ห่วย
แพ็คของเสร็จแล้วก็เตรียมไปส่งของนะจ๊ะ
14 6 17
เท่าไหร่
18
8
18
2 นาทีทอง
19
อ่ะ
อ่ะนี่ค่ะจี
19เพราะเอาออกอันหนึ่ง
องค์ปู่ นี่ค่ะองค์ เดี๋ยวเราก็จะไปทางนู้น
เอาออกอันหนึ่ง
ได้ถ่ายด้านหน้าสักที จริงๆนี่นะฮะโอ้ไอ้นี่คืออะไร
ไอ้เดาอะไรครับนี่อะไร
ไหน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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอแป๊บหนึ่ง
เนี่ย คืออะไร
ขอแป๊บหนึ่งคืออะไร
คืออะไร
อ่ะทางโคกบอกว่านี่คืออะไร
ของเล่นใหม่ของแม่ย่าเหรอ
ของเล่นใหม่
เออของเล่นใหม่ของแม่ย่า
เดินระบบท่อไว้ให้ป้าครับ
อ๋อ
โอ
เผื่อ้ทำน้ำตกอะไรแบบนั้น
มีระบบท่อ
เออทำน้ำตกวางท่อไว้ให้อย่างดีเลยเนาะ
อืม
อืมนี่นะ อ๋อ
ก่อนที่จะลงปูนเนาะ
ครับ
ใช่
ถ้าลงปูนแล้วแก้ไม่ได้ใช่ไหมครับผม
มันจะลำบากครับ
ใช่มันไม่ได้ยกภูเขาออกไม่ได้
ยกภูเขาก็ออกไม่ได้อีก
เออฮะเออ นี่ความคิดใครเนี่ยป้าเหรอ
หลังจากที่เราใส่ตะข่ายเสร็จแล้วเราก็จะทำอะไรต่อครับผม
ผมคิดป้า แปะปูนครับ
โปะแปะแปะเป็นก้อนเมฆ
แปะปูน
แปะ
ไงเป็นถ้ำไง
ใช่
อันนี้ถ้ำใช่ไหม
ใช่ก็จะทำเป็นถ้ำ
เออ
อันนี้ถ้ำ
เออ
อันนี้ท่อ
ใช่ครับ
ท่อท่อน้ำตกไหลออกจากถ้ำ
โอ
อื้ ม
เรา ของเราจะมีน้ำตกแล้ว
ใช่
เออ
เราเคยไปดูแต่ที่อื่น
ใช่เนาะ
เนาะ
น้ำตกต้องมีควันออกไหม
อืม ทำเป็นหมอกควันอย่างเงี้ย
เออทำเป็นหมอกควัน้เนาะ
โอ ที่มันเป็นไออย่างเงี้ย
อ๋อหมอกควัน
เออ
โอ้โห
เบา
เออ
ขนลุกเลยเนาะ
เออเออ เรารู้สึกว่า ห้าคลิปก็มีช่างโคกห้าคลิปเลย
ไม่แล้วตอนกลางคืนก็มีไฟแบบ
ๆใช่
เออ
สลับสี
อืม
เราก็จัดสวนนะให้ป้าจัดสวน
อืม
แล้วก็มีไฟสีโอ้โห
เนาะ อ๋อ
ขนลุกขนลุก
อ่ะขอบคุณช่างคกที่ให้ความร่วมมือให้ถ่ายให้ด้านหน้า อืม
เข้าไปแพ็คน้ำปลาร้ามามัดจะเสร็จแล้วมัดตะข่าย
อืม
เก่ง
เก่ง
ยอดมาก คิดว่า กี่อาทิตย์ครับผม ช่างโคก
อายุโดนอายุโดนนะครับ
เออให้อยู่นานๆเออ
อ๋ออยู่นานอยู่อ๋อเปลี่ยนแล้วจากอาทิตย์หนึ่ง มีการเปลี่ยนแล้วนะคะ FC ตอนแรกเราก็คิดหนักอยู่ว่าเอ๊ะ
ไม่หมายถึงว่า
ฮะ
ทำไมหนึ่งอาทิตย์จะทันไหม
ฟังฟัง
ทำไมพี่แอนจะให้อยู่นานจังเลย
เนาะ อุ้ยเอา
พี่แอนคิดถึงเหรอ
อยากให้อยู่นาน
เออ
เพราะว่าเนาะ อยู่นานแล้วพวกเราก็ได้คลิป
พี่แอนจะเหงานะ
แล้วเราได้ก็เลยคึกคัก
เออ
พี่แอนจะเหงาเลย
ใช่แล้วเราก็จะมองหน้ากันนี่ไงมองหน้าแม่ดา
เออ
มองหน้าป้าไทยบ้าน
เออ
แต่ถ้ามีโค้กกับแพรวอยู่ก็จะได้มองหน้ากัน
แต่รู้สึกว่าป้าจะให้ทำให้นู้นอีกไม่ใช่เหรออยู่นานอยู่นาน
นั่นเห็นไหมมีโครงการระยะยาว
เออ
เปลี่ยนแผนจากอาทิตย์หนึ่งยาวครับท่านผู้ชม
อืม
แต่เราไม่รู้ว่ายาวของเขานี่ไม่รู้เท่าไหร่นะ
อืม
แต่เราก็ไม่รู้ว่า เราตื่นเช้ามารถเขาจะหายหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถึงกับถูกใจกันเลยทีเดียวนะ ไม่อันนี้คือหายไปทำธุระเดี๋ยวก็มาอะไรอย่างนี้
เออ
เพราะว่าถ้าเสร็จจากนี้แล้วขึ้นเหนือยาวเลยเนาะ ได้ข่าวว่าขึ้นเหนือยาวเลย
ประมาณ
ประมาณ2 เดือน
ขึ้นเหนือ2 เดือน
โอ้
โอ้ไปเที่ยวเชียงใหม่ ช่วงนี้เชียงใหม่อากาศร้อนไหมถ้าไปน่ะ
ร้อน
โอ้ไม่เหมาะเนาะต้องไปช่วงปลายพฤศจิธันวามกราเนาะกุมภาหรือเปล่า
มกราคม
อืม
ความจริง <coughs> ที่นี่อ่ะ มัน ร้อนแล้วเนาะ
ตอนนี้เราก็ ร้อนแล้วนะคะ ร้อนรุ่ม
อืม
ร้อนจริงๆอุ้ยดีนะวันนี้มีลมเย็นเนาะโคกเนาะ
เย็นครับ
เออวันนี้มีลมเย็นสบายโคกโอ้โหหมวกเหมือนก็ไม่ใส่ท่านผู้ชม นะ เพราะว่าถ้าใส่แล้วจะไม่ค่อยถนัดนะผู้ชายทุกคนเวลาทำงานก็อย่างนี้เลยนะบ่าวมืดเอยลุงบางทีก็ไม่ใส่บ้างแต่ลุงเมืองทางก็ต้องใส่
ถ้าใส่เราก็ไม่เห็นหน้าสิ อืม
นะ
ค่อยถ่ายคลิปไม่ค่อยร้อนเลยเนาะ
ไม่ได้ไม่ใช่แดดนะ
ตอนนี้รู้ไหมว่ากี่โมงมันกำลังจะเที่ยงเปรี้ยงเปรี้ยง
อืม ลุงเสือทำงานก็ไม่ใส่นะ เออไม่ค่อยชอบใส่หมวกกัน
อืม
วันนี้ก็ทีมงานเราก็ไปส่งของเรียบร้อยนะคะ วันนี้เรามีคนชงกาแฟคนใหม่ด้วยนะ
อืม
คะวันนี้ เนื่องจากว่าป้อมเป็นโชเฟอร์พาป้าไปธุระนะคะ
ไปเราไปสั่งน้ำกินคนละแก้ว
นะเดี๋ยวเราก็อาจจะไปสั่งน้ำนะทุกคน
อุ้ย
สั่งน้ำกินคนละแก้วนะอันนี้สั่งในจ่ายเองนะท่านผู้ชม
ใช่
นะจ้ะไม่มีออเดอร์อุ้ย
นี่นะคะไป
FC อากาศร้อนจังเลยช่างโคกบอกอยากกินกาแฟ
เออใช่
โอ้จะมี FC เลี้ยงช่างโคกไหมเนี่ย
ช่างโคกบอกอยากกินกาแฟ
FC
กาแฟเย็นใช่ไหม
อ้าวกาแฟเย็นหรือเปล่าช่างโคกใช่ไหมคะ
นมเย็นครับ
โอ
เอ้อ
เขาบอกว่า FC จ๋าบอกอยากกินนมเย็นนะ
เออนมเย็น
ดาด้าบอกไม่เป็นไรดาด้าจ่ายเองให้นะช่างโคกเลย
เออ
ดาดาถูกเลขก่อน
ดาด้าเงียบ
ดาดายังไม่ถูกเลข
เงียบไม่พูดไม่จาเลย
ยังไม่ได้พูดอะไรสักคำเลย
แม่ดาวบอกแม่ดาวยังไม่พูดเลย
ไม่แม้จะเลี้ยงช่างโคกไว้ไม่ได้เลยนะโอ้บอกว่าไอ้ดาดาเลี้ยงช่างโคกเงียบ
เราเลี้ยงกับข้าวมื้อเที่ยงแล้วเราซื้อปลาแล้ว
เอาแล้ว FC
เดี๋ยวจะไป
อ่ะอันนี้เรารู้กันรู้กันนะ FC เอ้ย
ทำลาบปลาหรือว่าจะไปทำแกงปลานะ
นะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะ FC ทุกคน
อืม
ซื้อปลาแล้วยายมาขายที่นี่เลย
เป็นกำลังใจให้ช่างโคกนะ FC ท่านใดที่อยากสั่งน้ำให้กับ
ก็มาเดินหาเหวอยู่นี่นะ
ช่างโคกกับน้องแพลวนะคะ
บอก
ก็
เออ
คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยหรือ
มาเดินหาแม่ดาแม่ดาอยู่ว่ะ
เออ
โทรศัพท์มาได้เลยนะคะ FC หรือผ่านช่องป้าแต่บ้านมาได้เลยค่ะเลี้ยงช่างโคกนะ
แม่ว่าไปโคบอก เจอว่า
กับน้องแพลวโอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ